ทาสีปรับสภาพแวดล้อมและภูมิทัศน์ที่อยู่อาศัยของผู้สูงอายุ คนพิการและผู้ด้อยโอกาสในชุมชน ตามโครงการส่งเสริมสุขภาพและฟื้นฟูสมรรถภาพคนพิการปี 2565 เมื่อวันที่ 5 เมษายน เวลา 14:30 น. ณ ชุมชนอุทัยทิศ 1 เทศบาลเมืองมหาสารคามร่วมกับบริษัทเบเยอร์จำกัด ร้านสีทิพย์เพ้นท์ และกลุ่มนักธุรกิจรุ่นใหม่ YEC จังหวัดมหาสารคาม จัดกิจกรรมทาสีบ้านผู้สูงอายุ และผู้ยากไร้ในเขตเทศบาลเมืองมหาสารคาม โดยมีนางณัฐยา ยมไธสง รักษาการผู้อำนวยการสำนักสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ศูนย์บริการสาธารณสุขเทศบาลเมืองมหาสารคาม อสม. และผู้นำชุมชนร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ ด้วยงานกายภาพและอาชีวบำบัด สำนักสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลเมืองมหาสารคาม ได้จัดทำกิจกรรมสำรวจปัญหาและสภาพแวดล้อม ตรวจคัดกรองสุขภาพและการดูแลปัจจัยพื้นฐาน ตามสิทธิประโยชน์ของคนพิการ ภายใต้โครงการส่งเสริมสุขภาพและฟื้นฟูสมรรถภาพคนพิการปี 2565 ซึ่งได้ดำเนินการสำรวจการดำเนินชีวิตของผู้สูงอายุ คนพิการและผู้ด้อยโอกาส ในชุมชนเขตรับผิดชอบของศูนย์บริการสาธารณสุขเทศบาลเมืองมหาสารคาม และศูนย์สุขภาพชุมชนเมืองบ้านซองนางยาย พบว่าผู้สูงอายุ คนพิการและผู้ด้อยโอกาสมีความจำเป็นในการปรับสภาพแวดล้อม และภูมิทัศน์ที่อยู่อาศัย เพื่อให้สามารถดำรงชีวิตได้ใกล้เคียงปกติ จึงได้มีการลงปรับสภาพแวดล้อมและภูมิทัศน์ ร่วมกับภาคีเครือข่ายในการดูแลผู้สูงอายุ คนพิการและผู้ด้อยโอกาส ทั้งนี้บริษัทเบเยอร์ บริษัทสีนวัตกรรมรักโลก รักคุณ เดินหน้าโครงการสีแห่งความสุข เบเยอร์ Be Happy สานต่อกิจกรรมเพื่อสังคมเป็นปีที่ 8 สนับสนุนการช่วยเหลือสังคม ตามนโยบายตอบแทนสังคม ที่ต้องการสร้างสังคมแห่งความสุขให้กับทุกคน พร้อมยืนหยัดเคียงข้างประชาชนในฐานะสีของคนไทย โดยกิจกรรมในครั้งนี้ บริษัทเบเยอร์จำกัด ร่วมกับร้านสีทิพย์เพ้นท์ได้มอบสีให้กับเทศบาลเมืองมหาสารคาม ดำเนินการทาสีปรับภูมิทัศน์ บ้านของนายทองสุข อรัญแสน บ้านเลขที่ 75/3 ซอยนครสวรรค์ 49 ตำบลตลาด อำเภอเมือง จังหวัดมหาสารคาม โดยมีร้านสีทิพย์เพ้นท์ กลุ่มนักธุรกิจรุ่นใหม่ YEC จังหวัดมหาสารคาม และตัวแทนเทศบาลเมืองมหาสารคาม ร่วมด้วยช่วยกันทาสีบ้านดังกล่าว